ท่านประธานของเราคุณจิรัน เสียชีวิตแล้วค่ะ ตอนนี้ทางครอบครัวก็ได้เตรียมจัดงานศพ ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรื่องครอบครัวก็เป็นทางเรื่องครอบครัวนะคะแต่เรื่องของบริษัทยังไงก็ต้องเดินต่อ วันนี้รัตาก็เลยเรียนเชิญทุกท่านมาเพื่อให้ลงมติกับท่านประธานคนใหม่ ซึ่ง ควรจะเป็นรัตาค่ะ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนสมรสกับคุณจิรัน วันนี้เราก็ต้องมีประธานคนใหม่ ซึ่งรัตาก็จะมาขอความเห็นใจแล้วก็ขอมติจากทุกท่านนะคะว่าให้โหวตให้รัตาเป็นประธานคนใหม่ค่ะ ใครเห็นด้วยยกมือขึ้นค่ะ
คุณลุงคะ
ขอโทษนะปิ่น ลุงต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ของกรรมการ
คุณลุงไม่ยกก็ได้นะคะ
ปิ่น เธอเห็นแล้วใช่ไหม ว่าทุกคนในห้องเนี่ยเขายกมือให้ฉัน ยกเว้นเธอ สองคน
ปิ่นมีเรื่องจะพูดค่ะ ก่อนทุกคนจะชี้ขาดอะ ไม่มีใครแปลกใจแบบปิ่นบ้างเลยเหรอคะ ผู้หญิงคนนี้แต่งงานกับพ่อปิ่น สักพักพ่อปิ่นตาย สักพักพ่อแต่งงานกับพี่จิ พี่จิก็ตายอีก แล้วเขาก็ได้ขึ้นเป็นประธานบริษัท เพราะนี่คือแผนที่เขาจะฮุบบริษัทของพวกเรา บริษัทที่พวกเราทำให้เติบโตกันมาไงคะ
ทุกคนลองคิดทบทวนดูอีกทีนะครับ ทุกคนร่วมสร้างบริษัทนี้ขึ้นมากับคุณท่านน่ะ คงจะไม่อยากให้ฆาตกรที่มันฆ่าคุณท่านเนี่ย ขึ้นมาเป็นประธานบริษัทหรอกใช่ไหมครับ
พูดอะไร มีหลักฐานหรือเปล่า
นี่มันเรื่องภายในบริษัทนะคะ คุณไม่เกี่ยวออกไป
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อคุณรตาขายหุ้นส่วนหนึ่งให้กับผมแล้ว ผมมาที่นี่เนี่ย ในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับ
เชิญค่ะเฮียหมง
รัตตา เธอกล้าให้ผู้ชายที่ทำธุรกิจสกปรกสกปรกมาเหยียบในบริษัทพ่อได้ยังไง
ใจเย็นๆปิ่น ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้นะ เฮียหมงอยู่ในบริษัทนี้เนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่าเธออีก ทุกท่านคะรตาขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ลงมติให้กับรตาในวันนี้ อาทิตย์หน้าเนี่ยอยากให้ทุกท่านทำตัวให้ว่างด้วยนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมีงานจัดเลี้ยงสำหรับประธานคนใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ